บ่ได้หากบหลายปีเดี๋ยวหาเทื่อเดียวผู้ขาผู้อั่นหามือเดียวอั่นผัดเป็นมือถือกมือได้พี่น้องเอ้ย จนได้ผูกแขนเอา
โอ้บาปนะยาย นี่แม่เด้อ โอ้ยหอนๆเลยดินี่โอ้ อ้าวบาดเนี่ยต้มกบ
โอ้ยน้ำข้าวจนโพนมันจะแซ่บ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนนะครับวันนี้มาครับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เมนูแซ่บๆต้มกบหน้าหน่อยได้ไหมเนาะต้มส้มกบหน้าหน่อยพี่น้องใส่ผักกระแยงกับ บักขามอ่อนนะพี่น้องเด้อเออเอา
มาข้ามหน่อย
เอาบักขามหน่อยแม่เปิดมือเขาแม่
เอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่มามามา
อ่าที่เขา ฮ้อนๆเลย แจ่วพริกดิบพี่น้องแซ่บๆเลยนี่ฝีมือยายหลอน เอาแม่
มามาเฮ็ด
สดอ่อนๆเลยเฮามันนี่ หิวเขากบใส่เบ็ดมาเลยพี่น้อง กบปีนี้หลายเด้อครับเด้อ
ไปใส่เบ็ดได้เลยสิ
เอากินกินแม่
มามาพี่น้องคุยน้ำกัน มา จำพกกันก่อน
อยู่ไหนเสียบอยู่บ่
อืม
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
บ่ต้องตามน้ำขุ่นๆแล้วเนี่ยอย่าจำได้แจวคุยได้คุยได้เฮ้ย
เจ้าคุยบ่
พี่น้อง
ไม่เลยอืม กบหน่อยพี่น้อง กบหน่อย อืม กบหน่อยมันกิน
กินกบหน่อยแม่กินกบ
กินง่ายมันกระดูกมันอ่อนพี่น้อง มีก้อนใหญ่มันมันปน ตำซะเบิดเลยเนาะ
อืม
ทั้งกระดูก
เอามือนี่ล่ะใจเนาะ
ดูเลย มุมหมด มีกบหน่อยกบใหญ่พี่น้องกบใหญ่หาตัวบ้าง กบหน่อย เขาให้
บ่แม่นสิ หากบบ่เป็น ไปหาแต่เขาโรงเรียนจนออกโรงเรียน
อ่าอย่าว่าเด้อ ใจหน่อย บ่หูว่าบ่หูว่ามือหนึ่ง มือหนึ่งนั่น มือหนึ่งถือเบ็ด มือหนึ่งถือของ
ที่คุยขนาดได้พี่น้อง กบมีเจ้ะ
อืม หมดแล้วมือหนึ่งถือเบ็ดมือหนึ่งถือของ
บ่
เออ น้ำกลนน้ำกลนต่อพอ ตัวมือใส่
งาม ก็สิว่าใส่แต่ผลแล้วอย่าว่าแม่นหลงเลยกันเขาโรงเรียน
กบมันหายไปโดนมันแล้ว โอ้แม่พุ่นน่ะ เขาเว้ยเขาเว้ยไง
อืม
เขาเว้ยให้ยายน่ะ
มากแล้วกับขาโอ้ย
ไปนั่งกันได้ดิ โตเลย อืม อืม ก็คิ้วควันเนาะเนี่ย <laughs> ผู้ได้จุดจังเนาะ
อืมก้อนอยู่ข้างหลังเตา มันเดี๋ยวฟืนออก
อืมน้องสุดยอดเลยดิเนาะ
อืม
กบหน้าเนาะ
อืม อ่ะกินได้แต่หนัง มักแค่โอ้ยเพิ่นบ่มักหยัง โอ้ยกับขาปอมันครับ
โอ้ย ผักเนาะเนาะ เจ้าคุยบ่เนี่ย ตัวหน่อยพอดีคำ ใส่บักขามหน่อยเนาะ เข้ากันดีเลย
บ่ได้หาบ่ได้หากบหลายปีเดี๋ยวหาเทื่อเดียวผู้ขาโอ้นหามื้อเดียวอั่นผัดเป็นมื้อถือกมื้อได้พี่น้องเอ้ย จนได้ผูกแขนเอา
<laughs> โอ้บาปนะยาย
สั่นหลายเลยได้ผูกแขนเอา
ปีนี้อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องปีนี้ ฝนเล่งเนาะ
ฝนบ่ขาดสาย
โอ้สมไปรวยไหมเนาะ มะขาม ขามอ่อนสมไปรวยได้พี่น้อง
อืม แล้วขั้นต้มใส่มะขามอ่อนมันแซ่บมันมันน้ำขุ่น
ใบบักขามกับบักขามคนละอย่างเลย
อืม
แซ่บกว่าคนละอย่างมันตัวใบบักขามมันจะเป็นสีสีเหลืองๆเนาะ
อืมสีใส
อืม
หมากมันถึง
จะยำเนาะอืม
สีขาว
มาอัน
มันโดดของดี
หวานไป
แก่ท้องเหือตัว
อืม
นี่ก็ยัง
กบหน่อยครับ หน่อยกบหน้าหน่อยเนาะ
ได้กินลาบก้อยอย่าลืมเจียวแพร่ผักเลยกินตกกินนี่เลย
เนาะ
ครับ
นี่แหละเมนูบ้านๆเฮาไปเนาะ สุดยอดเลยอะ คุยออกมา
บ่เป็นหยังดอกได้กินต้มส้มแล้วอย่าสุกินผักสิบ่ะอย่าลืมผัก
อืม เด้อ โอ้ ข้าวใหญ่ครับ
อันเอาดัง
ของกินโต้มเนี่ย กบยำมันกระดูกอ่อนอยู่มันคือยำแหลก
อืม ต้มกระเปื่อยไว้ละ
อืม อืม ครับพี่น้อง สุดยอดเลย กินเพื่ออยู่ด้วยครับพี่น้องผู้ใดอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดก็ได้ <laughs> กินเพื่ออยู่
<laughs> กำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย
เออเสียเหมือนกันเด้อ
กำลังใจอยู่น้ำพี่น้อง ข้างไหนกินเพื่อ
คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องผู้ใดอยู่จังหวัดใดก็ได้ อยู่อำเภอใดอยู่ประเทศใดก็ได้ คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง อืม ได้บอกกินหยังบอก
ตัวใหญ่เลยค่ายดูกเว้ย
กบไปหาเองมันแสบอยู่แล้วเนาะ
อืม
อืม บ่คือกบซื้อเนี่ย
กบซื้อมันกบตลาดมันจะ แข็งข้อนะเด้อ ก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่ามันหั่น บ่คือเฮาหามาได้อยู่หน้าเฮาเนาะ
อืม แม่นอยู่ อืมตัวน้อย มันสุดยอดเลยอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
เอาแกงก็เต้นบัดนี้
ตัวน้อยพอดีคำนะ ยังตัวนึง แหละ มันดีอยู่ เยอะหลดขาบ่อยไหม
ป่นกบลาบใส่ ผักกันจองเลย ลาบใส่ผักกันจองว่ะฮะ แซ่บ แซ่บกว่าปลาทั้ง
อืม นั่นอยู่ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่หนูอาหารบ้านเฮาอืม อืมเอารถแม่เขาเว้ย น่ากินเขาเว้ย
กินกับหมูหมูสีสร้างหัวลวงใส่ตะเกา
ผู้หนึ่งกินข้าวเว้ยผู้หนึ่งสดน้ำเนี่ย
อ่า แต่กินมากก็อิ่มแบบเลย
อืมอิ่ม มือไม่ได้กบบดเนาะ
นี่จะได้กินจนเบิดดิ
อืม หน่อยหน่อยมีเนาะอืม อืม ครับพี่น้องครับ หน่อยหน่อย อืมปั่นกันเนาะ
โอ้ย อิ่มอิ่มอิ่ม บักลายกินจนเบิด
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บโอ้
ข้าวก็เกือบเปิดผลนะพี่น้อง
เอา ต้มกบหน่อยพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้อาหารบ้านเฮา กบใส่เบ็ดล่ะพี่น้องครับ ไหนมาหลายอยู่ก็ซ้ำพอพอกินได้ไหมเนาะพอต้มสมครับ อืมข้าเขียวเอาครับคลิปนี้เอาซ้ำพี่น้องก็ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก ซับสไครบ์ทุกไลค์ทุกแชร์คลิปนี้บ่มีอะไรพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ